อินฟูหลายคนลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน สิ่งตอบแทนของเขาที่ได้ก็คือ เห็นรอยยิ้มพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยเนี่ยแต่ผิดกับสวบางคนไม่ทำตัวเงินตัวทองอะไรเลย แต่อยากจะวิจารณ์
จากกรณีที่นางอังคณา นีละไพจิตร สมาชิกวุฒิสภา และอดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ และนายสุณัย ผาสุข นักวิชาการอาวุโสจากองค์กร Human Rights Watch ถูกคุกคามและข่มขู่เอาชีวิต หลังออกมาเคลื่อนไหว อินฟลูเอนเซอร์รายหนึ่งนำรถเครื่องเสียงเข้าไปเปิดเสียงเฮลิคอปเตอร์ เสียงเครื่องบิน เอฟ สิบหก และเสียงโหยหวนของผีกลางดึก บริเวณบ้านหนองจานและบ้านหนองยะแก้ว จังหวัดสระแก้ว เพื่อกดดันชาวกัมพูชาให้ออกไปจากพื้นที่พิพาทในเขตแดนไทย โดยนางอังคณา นีละไพจิตร และทางด้านของนายสุณัย ก็ได้เดินทางมาเข้ายื่นหนังสือถึงพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อให้ดำเนินการคุ้มครองนักปกป้องสิทธิ์ จากกรณีถูกคุกคามและข่มขู่เอาชีวิต หลังบุคคลทั้งสองถูกโจมตีและคุกคามทางออนไลน์อย่างรุนแรง จากการใช้สิทธิและเสรีภาพในการแสดงความเห็นโดยสุจริต เพื่อเรียกร้องให้ภาครัฐเคารพและคุ้มครองสิทธิมนุษยชน ในกรณีอินฟลูเอนเซอร์เปิดรถเครื่องเสียงส่งเสียงรบกวนในพื้นที่ขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา การยื่นคำร้องครั้งนี้ต้องการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการตามหน้าที่ที่มีในกฎหมาย เพื่อยุติการคุกคามโดยทันที และให้นำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษตามกฎหมาย เพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม พร้อมทั้งขอให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินการตามหน้าที่ตามกฎหมาย ในการคุ้มครองนักปกป้องสิทธิมนุษยชน และครอบครัวจากการคุกคามและข่มขู่เอาชีวิต รวมทั้งคุ้มครองสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริต
การแสดงความรักชาติในส่วนตัวของดิฉันหรือคุณสุณัยเนี่ยเราพยายามที่จะให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะยืนอยู่บนเวทีสากลได้อย่างสง่างามนะคะและทำกระทำการใดๆเนี่ยให้เป็นไปตามกฎบัตรต่างๆนะคะที่ทั่วโลกให้การรับรองเอ่อดิฉันไม่ได้ทำเพื่อที่จะต้องการกระแสใดๆนะคะไม่ใช่ต้องการที่จะพูดเพียงให้คนมาชื่นชม แต่ว่าดิฉันเองเอ่อเตือนด้วยความปรารถนาดีและโดยสุจริตใจจริงๆซึ่งยังเรียนตรงๆนะคะวันนี้ที่ไม่มีใครอยากที่จะออกมาพูดก็เพราะกลัวว่าทัวร์จะลงแบบนี้ละค่ะเลยทำให้มีไม่มีใครกล้าที่จะพูดอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ คือจริงๆดิฉันและคุณสุณัยก็อาจจะเหมือนเป็นแพะนะคะที่ถูกลากเข้ามาเพราะว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมาแต่ฉันเชื่อว่า จะเป็นประโยชน์นะคะต่อรัฐบาล ในการที่จะทำงานด้านสิทธิมนุษยชนและคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนต่อไปค่ะ
ล่าสุดหมอปลามือปราบสัมภเวสีออกมาอัดคลิปฝากไปถึงสส สวบางคนว่า อินฟูหลายคนลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน โดยเขาเหล่านั้นไม่เคยหวังสิ่งตอบแทน สิ่งตอบแทนของเขาที่ได้ก็คือเห็นรอยยิ้มของพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยมีความสุข และเขาก็เชื่อว่าพวกเขานั้นปลอดภัย นี่คือสิ่งที่อินฟูหลายๆคนช่วยโดยไม่หวังอะไรเลย แต่ผิดกับสวบางคนนักการเมืองบางคนไม่ทำตัวเงินตัวทองอะไรเลย แต่อยากจะวิจารณ์ และบางคนก็ยังจุดๆๆภาษีประชาชน ก็คอยจะจับผิดจับถูกคนโน้นคนนี้เขา ก็เลยอยากรู้ว่าคนเหล่านี้ใช้ภาษีประชาชนทำเพื่ออะไร เพราะบางคนโลกสวยไม่อยู่กับความเป็นจริง
อินฟูหลายคน ลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน โดยเขาเหล่านั้น ไม่เคยหวังสิ่งตอบแทน สิ่งตอบแทนของเขาที่ได้ก็คือ เห็นรอยยิ้มพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยเนี่ยมีความสุข และเขาก็เชื่อว่าชีวิตเขาเนี่ย ปลอดภัย นั่นคือสิ่งที่อินฟูหลายคน ช่วย โดยไม่หวังอะไรเลย แต่ผิดกับสวบางคน นักการเมืองบางคน นักวิชาการบางคน ไม่ทำตัวเงินตัวทองอะไรเลย แต่อยากจะวิจารณ์ และบางคน ก็ยังภาษีประชาชน ก็คอยจะจับผิดจับถูกคนนั้นคนนี้เขา นะ ก็อยากรู้ว่า คนเหล่านี้ ใช้ภาษีประชาชน ทำเพื่ออะไร เพราะบางคน โลกสวย ไม่อยู่กับความเป็นจริง ก็อยากให้สวบางคน นักการเมืองบางคน นักวิชาการบางคน หรือข้าราชการชั้นผู้ใหญ่บางคน ลองไปลงในพื้นที่ดูบ้าง เพื่อ ขี้เถ้าในสมอง มันจะหลุดหายไปมั่ง นะ อย่าดีแต่อยู่ในห้องแอร์และคอย ภาษีประชาชนนะ